นับตั้งแต่การศึกษาพระพุทธศาสนาในรูปแบบมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นครั้งแรกที่นาลันทาแห่งชมพูทวีป จนกระทั่งมาถึงประเทศไทย ดินแดนสุวรรณภูมิที่รับพระพุทธศาสนาต่อมา และได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาจนรุ่งเรืองในทุกยุคสมัย จวบจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมจักรีวงศ์ ทรงมีพระราชดำริสถาปนาสถาบันการศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงขึ้น โดยในครั้งแรกนั้นทรงย้ายโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาสถาปนาเป็นมหาธาตุวิทยาลัยเมื่อปีพุทธศักราช 2430 และต่อมาในวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2439 มีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามใหม่ว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ การศึกษาตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 5 ในรูปแบบมหาวิทยาลัยสมัยใหม่เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2490 โดยการริเริ่มของพระพิมลธรรม ช้อย ฐานทัตตเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุรูปที่ 15 พร้อมพระเถระจำนวน 57 รูป โดยเปิดสอนคณะพุทธศาสตร์เป็นคณะแรก ตามด้วยคณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยได้พัฒนาการสอนและการบริหารภายในองค์กรให้เข้าสู่ระบบสากล โดยมีอธิการบดีเป็นผู้บริหารสูงสุด จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2512 มหาเถรสมาคมได้ออกคำสั่งมหาเถรสมาคม รับรองมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย และในปีพุทธศักราช 2527 รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จวิชาการศึกษาพระพุทธศาสนา เป็นการรับรองศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย ต่อมาปีพุทธศักราช 2540 รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลให้มหาวิทยาลัยมีสถานะเป็นนิติบุคคล และเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยไว้ว่า เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาที่ผลิตคนดีและคนเก่งอย่างมีสมรรถภาพ จัดการศึกษาและวิจัยดีอย่างมีคุณภาพ บริการวิชาการดีอย่างมีสุขภาพ บริหารดีอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อปีพุทธศักราช 2542 ได้จัดสร้างมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ ณ ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้ย้ายที่ทำการไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นี้ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2551 เป็นต้นมา การเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาทำให้มหาวิทยาลัยมีการขยายสาขาไปยังภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ ประกอบด้วย 10 วิทยาเขต 12 วิทยาลัยสงฆ์ 5 โครงการขยายห้องเรียน 19 หน่วยวิทยาบริการ และขยายการจัดการศึกษาไปยังต่างประเทศ ด้วยการจัดตั้งสถาบันสมทบ 7 แห่งในประเทศ 1 แห่ง ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และต่างประเทศ 6 แห่ง คือสาธารณรัฐเกาหลี จีนไทเป ประเทศสิงคโปร์ 2 แห่ง ประเทศศรีลังกา และประเทศฮังการี นอกจากนั้นแล้ว มหาวิทยาลัยยังมีบทบาทในการประสานงานกับชาวพุทธ และผู้นำศาสนาทั่วโลก ในการจัดการประชุมนานาชาติ นอกจากนั้น มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ร่วมกับสมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติ จัดทำโครงการสหบรรณานุกรมตำราทางพระพุทธศาสนา Union Catalog of Buddhist Texts หรือ UCBT ร่วมกันขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก เพื่อให้ได้รายการตำราทางพระพุทธศาสนา 4 ภาษาหลัก ได้แก่ ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาจีน และภาษาทิเบต ที่สามารถออนไลน์ได้ทั่วโลกในปี 2554 พร้อมทั้งได้จัดตั้งสถาบันภาษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อเป็นแหล่งศึกษาและพัฒนาภาษาต่างประเทศของพระภิกษุสามเณรให้สามารถศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่ชาวโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือก้าวย่างอันสำคัญของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่อพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ เพื่อชาวโลกและมวลมนุษยชาติให้ผาสุกตลอดไป